แมริออทคิส m มนแล้วก็แาวดีเป็นใหม่ให้กับทุกๆคนเลยนะคะวันนี้เชียร์จะมาเปิดพร e เซนต์องเชียร์เองซึ่งก็ได้มาจากสามีแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวเชียร์จะอาเปิดให้ดูว่ามันคืออะไรหัวล็อกแคคกูจอบพร e เซนต์น้องโนเซียมี่ยอดชิ่นะโอเค First one Open this one. The the I'm gonna open this one from the lonely Okay, wow. come <coughs> on.

เธอฟื้อน้ำหอมนะคะเนี่ยน้ำหอมน้ำหอมจากวิตาเรสสิเกตว้าวเฟรชพีชมันเป็นกลิ่นเขาบอกว่ากลิ่นเฟรชพีชว้าวกลินเหยาวิตาเรสสิเกตชุบเลอร์ so next one นอกจากนี้เรลีดินน่า okay the second one สวาวดีชอบเีคอับม้าอไม่ยเกอรนี่คือผู้หญิงทุกคนต้องมี Okay, next one this one this one ทำอะไน้อมันเป็นแบบนี้ทุกคนมันคืออะไรเน้อ I'm pretty sure we are more than sixes. I'm pretty sure we are more than sixes. Oh, so cute, babe. น่ารักมากเลยมันมีชื่อด้วย boy. It's my i Wendy. Dory, do? Palida, and Pachia. Yeah, so cute. It has a name over here, you guys. Pachia over here. This is oh no, Malia Wendy, Dory, Palida, and Pachia. Yeah, so pretty. I love it. Thank you. Thank you. Thank you, Nellalee. Okay, this one. This one from Wendy Young. <laughs> Yay! คือผ้าพันคอนนั่นเองนะคะเขา I love it Thank you Wendy I love it อ๋อมันยอะจงเตี้ย I love it Wendy This is วัน oh ห no. <laughs> Yay! thank you Wendy. I love it. Oh, it should be the Oh this one, this one I bought from Wendy. And then this one I bought from her too. And then this one she gave me free thank you Wendy oh, okay let's wear this one Spend my time running around, keeping people, please. But this is my favorite house. Oh my god, so a <laughs> of Thank you, Wendy! Thank you, Sue. Merry Christmas, everybody! n e t one this one from Panya Nu and Nu Panya Nu and Nu นะคะ thank you for everything you do for me and my family ขอบคุณที่ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มัมให้แกเราแล้วก็ครอบครัว so pretty guys สวยมาก thank god สวยมาก oh so cute <laughs> look at this อันนี้คือตอนที่เชียร์กับแฟนเจอกันเพิ่งเจอกันที่ที่เมกานี่ครั้งแรกนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตอนที่งานแต่งของเราละละละปีที่แล้ว <im> next <itation> one from my husband ของขวัญชิ้นแรกที่แฟนซื้อให้ปีนี้นะคะ <im itation> ก็คืออันนี้นี่ สร้อยทองคอานะคะตัวนี้ตัวเส้นนี้คือแฟนซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าแฟนเพิ่งมาซื้อตัวนี้ใหม่ปีนี้ Thank you my husband I love you Oh and the next n one from a y o I forgot อันนี้มาจากของเอรเเหมือนกัน now I have some Ayo Yeah. It's an earring. Yay! Thank you, so pretty Ayo. I love it. It's a earring too. so pretty. I love it, Ayo. So cute. แล้วก็ของความชิ้นต่อไปนะคะจักแฟนเหมือนกันขอพรเซนเนสฟ้า from my husband ชื่อเท i n เท a i n ท่ a i t s a new shoes คูนี้ เป็นรองเท้าของแพ้นะคะแบรนด์นองแบรนชินะเนื้อ from adidas brand นะคะมันเป็น sky go shoes เ <laughs> พื่อีกว่า sky go shoes นะน่ารักมากแล้วก็มันใส่นุ่มมากอันนี้เป็นสีดำออกออกแบบม่วงนิดๆตรงนี้นะคะตัวนี้ ราคาเท่าไหร่เบบอันนี้ how much แพงเหมือนกันนะตัวนี้ขอบคุณซามี่นะคะ $100 d o l l a r s o u d o l l a r s นะคะ around นี้นะประมาณร้อยกว่าร้อยถึงร้อยสี่สิบดอลลาร์นะคะประมาณนี้ thank you ซามี่โอเคแล้วก็มีชิ้นนึง สามีใจดีนะคะปีนี้ซื้ของให้เยอะมากเลยเท่ๆ hey, hey. ชองเธออีกคู่น,คน,นึงอีพัคคองสีเนาะเนอชช่นทุกเปลนอนย่ออ,อ,อพัคเขานะชน่นเนอนี่ยออดิดลสแบรนด์เหมือนกันนะคะ from adidas ก็ราคาก็ออกไม่ต่างกันเนาะ but the price is like $2, w o t o t h something. So cute! I love it. I love this color. ปีนี้ก็ได้รองเท้าสองคู่ไปครองนะคะน่ารักมากๆเลยชอบมากคือที่เชียชอบ ที่ฉันชอบแบรนด์ของ Adidas แล้วก็ชอบตัวนี้เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็มันใส่นุ่มมากไม่เจ็บเท้าเลยนุ่มมากๆนะคะเพื่อนก็ขนาดได้ก็ไปซื้อได้นะคะแต่ Adidas แล้วก็ของความในเชินหนึ่งจากพี่พาลิดา ของขวัญอีกชิ้นหนึ่งจากพี่พาริดานะคะในอรอควลียเย I love o t thank you งันตยง go and นไม่ o m ขอล้เจนนี่ขอล้เจนฮ้่ขอหนอเดี๋ยจะรีบหนอฉันกูไม่ท้อแร้วไกูไม่ชอบแต่งความยากหรอก thank you พาริดา เย้ yes. yeah. หมดไปแล้วนะคะของขวัญสำหรับปีนี้ก็ตอนนี้เชขอไว้พร้ให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนาน,นะคะแล้วก็อย่าลืมเอ่อไปไหนเอาไปไหนไปทําง,งานก็ใส่นกกนหน้ากากอนามัยเนาะเพราะว่าโควิดมันยังไม่หายไปจากเรานะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขาร่กายอย่างดีไม่าชคนที่รักในครอบครัวเพื่อนหรือว่า ใครก็ตามที่อยู่รอบตัวเราก็รักเขาให้เหมือนที่รักเลยนะคะบ๊ายบาย m มร r y c h r i s t ม a ส Love you guys